พากันได้หยังกินน้อ
มื้อนี้บ่ได้ไปหยังหรอกครับมื้อนี้ลาบงัวกันครับมื้อนี้
พ่อใหญ่
พ่อปอมสิ เฮ็ดลาบงัว
ครับ
สิลวกโดด
จ้ะ
ห้าม มื้อวานเห็นนั่นแห่บั้งไฟว่ามัน
คือหอมแบงครับ วันพามีแตะโก้ละหนาเงินสิใช้ก็บ่มี
<laughs> ใช่ แซ่เหลือซุแนวเลย
ปล่อย
ที่หน้าสว่างเลยขายของพอสุกแม่มุ้ย นี่ยังสั่น
เอาลุยเลยครับลุยเลย
นี่ก็ยังกินของอิ่มบ่ทันอิ่มอยู่ก็เจ้าอุ้ยมันใส่กระหัก หนาวพอดีเลย
สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนจ้า
สวัสดีครับผมสวัสดีตอนเช้าสวยๆครับผม
สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านครับผม
พากันได้หยังกินน้อ
มื้อนี้บ่ได้ไปหยังหรอกครับมื้อนี้ลาบงัวกันครับมื้อนี้ วานนี้ก็ข้าเล่นบุญอยู่
พ่อใหญ่
พ่อปอมสิ เฮ็ดลาบงัว
ครับ
เฮ็ดลาบจ้ามื้อนี้บ่แม่นอันนั้นเนาะเฮ็ดลาบเฮ็ดก้อยจ้า
ครับลาบก้อยทั่วไปเฮานี่ล่ะ
ก้อยจ้า
แต่ว่าของผมก็สิ ผมสิเอาส่วนหนึ่งมา ซอยบางๆเฮ็ดเป็นสุกอยู่พี่น้อง
อ๋อแล้วแต่
จ้า
นิดนึงก็สิเทิงดิบเทิงสุกเพราะว่าเห็นว่าพอสุกกับแม่มุ้ยเพิ่นอาจสิขึ้นมากินข้าวนำ
อา จ้า
เพราะว่ามื้อนี้เพิ่นยังติดลมมันบุญบั้งไฟอยู่เนาะพ่อ
<laughs>
เพิ่นสิไปหยัง
ลางานต่อเพิ่นว่า <laughs>
เพิ่นลางานเพิ่นสิ
บ่ทันแล้วเด้ครับมื้อนี้เป็นมื้อจูดเด้มื้อนี้
ไปเบิ่งจุดบั้งไฟกันแต่ว่าคือว่าสิผมเลยบอกว่าสิขึ้นมากินข้าวนำอยู่นี่ก่อน
จ้า จ้า
เออ
จ้า
ห่าเที่ยเพิ่นบ่กินดิบนำเนาะ
จ้าเพิ่
แม่นครับ
ก็เลยผมก็เลยว่าถ้างั้น
นบ่ค่อยถนัดปานใดจ้ะ
สิเฮ็ดสุกสู่เพิ่นกิน
นี่เฮาสิลาบเด้อครับพี่น้อง
แต่พ่อก็สิเฮ็ดดิบ
เฮ็ด
ไว้
พ่อใหญ่ปอมสิเฮ็ดก้อยจ้ะผู้หนึ่งสิเฮ็ดลาบ
ส่วนหนึ่ง ก้อยส่วนหนึ่ง นี่ครับพวกเครื่องเทศนี่เตรียมนี่มาหมดแล้วพี่น้องมื้อนี้ลาบก้อยเฮาก็สิมี
จ้ะ
หอม บัวแล้วก็ ผักชีจีนบ่แม่
จ้ะสีจีนสีหอม
ผักชีจีนครับ ถ้ามีแล้วก็สะระแหน่ ถ้ามีหอมเปรย์มีหยังก็ใส่ได้พี่น้อง
จ้ะ
แต่คือ ห่าลางคนเพิ่นก็สิใส่แค่หอมบัว
จ้ะ
แต่ถ้าให้มันครบสูตรอีหลีก็พวกพู้นแหล้ว ใบหอมเปรย์
เออ <chuckles>
ผักชีจีนหอมบัวสะระแหน่
จ้ะ
ใบมะกรูดใบหยังแล้วก็แต่เนาะแต่
ครบชุดเลยว่าติ
มันก็คือกันล่ะพี่น้อง
จ้ะ
<laughs> ครับ
ทางนี้ก็มีข้าวคั่ว
เครื่องเทศก็สิมีนี่ไฮไลต์เพิ่น
เออของอัน ไอ้พี่ประยูรเพิ่นจ้ะ
พ่อใหญ่ประยูรเพิ่นทักเข้ามาเรื่อยอยู่
เออ เออ <chuckles>
เพิ่นแซวเข้ามาผมก็เลยว่ามันสิหมดแล้วเด้อพี่ประยูร
เออ
พ่อใหญ่ประยูรมันใกล้หมดแล้วตอนนี้ว่าซั่นพ่อปอมมันคิดฮอดแล้ว
<laughs> <chuckles>
หาซื้ออยู่ไสว่าซั่นเพิ่นว่า
เออ
นี่ครับของพี่ประยูรเพิ่นมาฝากไว้แต่โดนแล้วล่ะเพิ่นว่าเพิ่นลืมว่าซั่น
อา บีสดจ้ะ
ดีสด ข้าวคั่วหัวหอมพริกป่น
อา
ธรรมดาครับแล้วก็สิมีพริกสดหั่นใส่นิดนึงน้ำปลาร้าทั่วไปครับเครื่องปรุง ครับ เดี๋ยวผมก็สิได้หั่นเฮ็ด หั่นหอมให้พ่อปอมก่อน แล้วจั่งสิได้ หั่นไปลวกคราวเดียว เพราะว่าผมบ่ได้ลวกโดนนะลวกพอ
จ้ะ อาจารย์บัดนี้เราก็ฟักแล้วเนาะพ่อใหญ่
แล้วเด้ครับบัดนี้เฮาสิปรุงนี่ครับบัดนี้ก็พอดีละพอสุก
จ้ะพอสุกแม่หมวยเพิ่นมาเล่นนำจ้ะ
แม่มุ้ยเพิ่นก็ว่า เอิ้นมากินข้าวกินน้ำกัน
พอสุกขึ้นมาพอดี
เฮากินข้าวแล้วเฮาสินำห้อยไฟบ่ แต่ว่าตานไปแล้วที่3รถเดี๋ยวนี้มัน
แล้วพอไปไล่เถอะมันสูตรไงไป
บ่แต่ว่าสิ
<laughs> เขาเจ้าไปตั้งร้านเต็มหมดแล้วเดี๋ยวนี้
เออ
อยากกินไปฮื้อเขาเนาะ
ใจฮื้อบ่มีวะ
หลักไปฮื้อมันยังเพ่นได้กินหูเรียนข้ามคนเลยวะ
อันนี้ก็สิเป็นพ่อปอมเพิ่นสิเฮ็ด
ครับ
ดิบเด้อพี่น้องเดี๋ยวผม
อันนี้เฮา
อันนี้ดิบจ้ะทางนี้เป็นสุก
ก็สิเฮ็ดเป็นสุก
เอิ้นว่าลาบก้อยเนาะพอสุกเนาะแบบนี้เนาะ
คั่วมาเรียบร้อยแล้ว
ลาบก้อยแต่ว่าบ่ได้ซอยแซ่
เออ
ลาบก้อยซื่อๆว่าเทียบพอสุกยำบ่ขาดซั่นว่า คันส้นข้างหน้าเขาออกไปแน่แล้วดิ ก็ได้ <laughs>
มันมีกระโบกมันอย่างนี้เขาจะดู
บ่เป็นหยังดอก
ได้อะไร
เพิ่น บ่รอบ่หยังปานใดเดะแต่ว่าได้เมียนี่โอ้ยผู้ดีบักคักเลย
อืม
เขาเห็นเขาเขาเห็นเขาจะหักแตกละ
เมื่อวานเนี่ยเมื่อวานเห็นนั่นแห่บั้งไฟว่ามัน มากับผู้สาวบ่
เออ ใส่กระโปรงลายยุ่ยๆอยู่เนาะ
โอ้ยเขาพานุ่งคือเตี้ยเขานุ่งพายละละเพราะว่าไม่ใช่นุ่งสันนุ่งสิ
มันแม่นผู้ใดเนาะจนได้ขึ้นมาเบิ่งไกลๆเอา
ว่ามันผู้สาวคือว่าผมก็เบิ่งอยู่ตั้งโดน ว่า
ไปครบทีมครบหมู่ก็ม่วนเดะเนาะ
จะม่วนเลยเนาะ
เออนั่นละมูตัวข่อย
แห่กันจั่งซั้นม่วน
ล้านตัวยังขาดตัวเก่งตัว
อืม
นี่ล่ะบุญบ้านเฮาจังซี่ล่ะเฮาก็ไปกับมวล
เออ
เก่งขาดตัวดำ
นัวหัวมวลจังซี่ล่ะ ก็บ่มีขาวิตีกันหรอกบ้านเฮาก็ได้ก็เบิ่งแล้วก็ โอ้ผู้ลางคนก็หลงฮอดบ้านหมดแล้ว น้ำขังจังหัวเมาไหลไปบ่เป็น
กินหลายเนาะ
<laughs> ก็เอากันไปส่งคือเก่าล่ะครับว่าถ้าเห็นแล้วก็ได้บ่ มีผิดมีภัยหยังหรอกครับมื้อนี้ก็ พาพอสุกกินข้าวกินน้ำกันเด้อครับแม่มือเฮาก็ได้ ว่าเฮาสิไปจังไดจังไดก็จังพวกจังว่ากันอีกเทื่อนึง นี่เนี่ยก็เขาเจ้าก็ไปเตรียมยาวเรียบร้อยแล้วล่ะห่านมังกรไฟก็ได้ เพราะว่าเฮาก็บ่ทันได้ไปเบิ่งนำเพิ่น บ่ทันแล้วอยู่ครับ โลหิต
อันนี้เฮ็ดสับเนาะพ่อเนาะ
แม่นสับแล้วเด้ครับนี่บ่ได้เป็นซอยเด้ครับบัด มา เครื่องปรุงเฮานำเข้าไป เอามาสุกมักหลายใส่หลายมักน้อยใส่น้อย โมโน
มันคือไม่เคยเล่าเห็ด
ตามใจชอบ
โมโนเล็กเข้าไป
เราบอกเห็ดได้เราคือหรอกเราบอกเห็ด
ครับ
พร้อมจะเฮ็ด
เออ
ตามใจชอบมักรสใดว่าติ
เราเห็ดจะมันเสียเล่ากินผม
เอา วานบ่ระบือบ่แม่นตัวนี้แม่
สาดเนาะ
มาแล้วครับบ่ระบือกับสมุทรสาคร มานำกันนั่นล่ะ ปกติแล้วเขาเจ้าลาบงัวนี่ผู้ลางคนบ่ใส่น้ำปลาเด้ ขึ้นกับก้อยปลาน่ะเขาเจ้าว่ามันเหลวนะ แต่ว่าตัวใส่อยู่ คือหมด โมโน ใส่เข้าไปเสียบไปบ่สุก
สองสามสี่โอ้โอ้
แซ่บเลย
โอ้ว่าละเอาอีกเสียกันบ่ทันคักใจ
โอ้
เนี่ยเขามาต้น
นะ
<laughs>
โรงงานดีใจเลย คือโรงงานผลิตดีใจเลยเห็นพ่อปอม
ใส่เข้าไป นี่เขาก็ใส่
ขาย ขายให้เพื่อนก็บ่ดีเท่าขายให้เราเนาะ
บ่ครับบ่
ข้าวคั่วเด้อครับบัดนี้ข้าวคั่วนี่ใส่ย้อนหยังใส่ย้อนให้นัว คือว่าลาบต้องมีข้าวคั่ว คันลาบบ่มีข้าวคั่ว เฮ็ดจังไดมันก็บ่นัว
หอมเนาะ
ครับก็หอมคือยังเฮ็ดนาล่ะ
ใส่ ใส่ข้าวคั่วเข้าไปหอมเลย
ครับ นี่ครับอันนี้คือพริกเด้อครับ ใส่หลายบ่ได้ดอกเตรียมให้สุกเรากินน้ำบ่ได้ผู้ใดอยากเผ็ดหลายก็พูดหน่วยบักแดงนี่นำเข้าไป โทษเด้อครับนี่ ของไอ้ประยุทธ์เนาะนี่
เนี่ย
ดีครับ
ดีสดเลย
ชิมมันก็น่ะบ่สุกเรื่องขมหลายส่ำใด
มันก็บ่เหลือแล้วก็ว่าบี
มันว่างเปล่าย่ามันสิ
ครับ เอา
แซ่บ
บ่กล้าใส่หลายดอกครับ
ครับของเพิ่นบ่ได้ผสมหยัง
เนี่ย
เป็นดีเพียวๆเลยครับ
ดีแท้ใครอยู่ดีแท้มันแท้อยู่
บัดนี้เขาสิ ใส่เครื่องหอมนี่ครับบัดนี้ นี่ก็คือ หอมบัวครับ หอมบัวนี่คือขี้กิน ซีกินเด้อครับไปซื้ออยู่ประเทศจีนนี่ตัวสิได้มากอะไรแลนขามภูขามเขาอยู่นี่คือสะระแหน่ นี่คือหอมแบงครับ ก็สิเอิ้นหอมแบงอย่างนั้นติ ก็ซื้อเขาเจ้าซื้อมามัดบักแง่นึง เขาไปซื้อน้ำเขาเจ้า5 บาทเขาเจ้าเลยแบ่งให้ เพิ่นเลยเอิ้นว่าหอมแบง เอาอันนี้มี รายการที่เพิ่นสิเฮ็ด น้ำตกขึ้นมาหยังบุญก็ได้
ลาบตอน
ครับหมูลาบต้อนครับเนี่ยเอา
ตอน อืม
โอ้เสือเพิ่นข้าวคั่วแล้วหอมเลยพู้นน่ะ เดี๋ยวมึงใหญ่ก่อนกูสิต้ม
เขียนตัวโก้ซ้ำสุริโยวันทามีแต่โก้ไปหนาเงิน
เงิน
มีต้มไก่เจ็บ
ที่ใส่ก็บ่มี
<laughs> ไก่
ได้ไปหลายงานยศ
ไก่มึน
ไอ้ตัวหนึ่งมันจะแค่เสียของอ้ำกินได้มั้ย
นาน <laughs>
ไก่อยู่นี่มันเบียอยู่ครับ
เอ้า
แหม
ใส่
ปกติแล้ว
พู้นน่ะตัวหนึ่ง
แล้ว
ขนาดของผมบ่ต้องอัน
นี่ยังก่อน
ขาวเวินๆอยู่
ใส่เทื่อหนึ่งอะเด้พ่อใหญ่หั่นเอ
ไข่ไก่คือไข่เป็ดอยู่หัวทางมัน
อย่าน
ไข่เป็ด
ว่าแม่น
ไข่เป็ด
ไข่เป็ด
นี่
ว่ารถสิเหยียบนี่
มันไข่อันนั้นมื้อคืนบ่ได้ขังเพิ่นเพิ่นเข้าไปนอนในหั้น
พอเห็นดากมันสิหยดแล้วหั่น
โอ้แม่นคือแม่มุ้ยว่าล่ะดักดักดักเป็ดสิหยดพุ่นนะว่า
ลุกขึ้นมานึ่งข้าวมันจั่งย่างออกมาเอากูก็ออกแต่เช้าไปเบิ่งบ่ได้ปิดคอกเป็ด
โอ้
แม่นบ่
แม่น
ลำพ่อมันห่วงแตกอยู่กาบกาบอยู่หรือไหม
คอกมันอ้ายจังปางอยู่แม่
หน่อยที่ไปโรงเรียนเคย
เอาซิมซอยเนี่ย มาสุก
ว่า ให้พ่อพิมพ์หลดใส่กล่องน่ะจังตะเสียบ้คำนี้เห็นไหม
โอ
แต่ขึ้นตัดเลย
เออ
ซิมนี่ก็นิ้วขันบ่ซิมบ่จักได้ว่าจางว่าเข้มเนาะ
เอาคำนี้อ่าปากกว่าว่าเขาว่าตะเสียบ
ครับ อย่า ซิมหน่อยหลายกันผู้ลงเงินก็มือแตะหน่อยๆนึงเนาะ มันก็บ่จักแล้วตัวผมซิมนี่
เออ
คันแนวกินหน่อยผมก็บ่อยากซิมหรอกเตียนหมดที่จากผู้ที่กิน <laughs> ซิมมือเลยครับดมมือจักดอก พอดีที่แม่พอสุก ดังผมนี่คักเขาดังหมาปะนี่
อ๋อสิ
อ่ะ
เออ
เป็นไงพ่อใหญ่
ได้บ่ครับ
ครับ
ได้แล้วก็ได้เด้อ
พอดีแล้วจ้ะ มาเบิ่งทางนี้ต่อจ้ะพี่น้อง
โอ้เพิ่มดีเลย
อันนี้สิเป็นรสอ่อนๆแหน่เด้อพี่น้องเพราะว่า
เลยแซ่บพอสุก
ตาม
พ่อใหญ่สุกทางบ้านเพิ่นสิบ่ค่อยกินเผ็ด
ของแก่มันแซ่บแล้ว
แม่นจ้ะ
ของไว้ผสม
บ่ค่อย
เนี่ยแต่เครื่องขวดแล้วมาซอยขวดมาใส่
เป็นรสจืดๆนิดนึง
มันเสียบน้ำแต่แม่แต่เมื่อวานนี่ติ เอิดบ่ได้ยินหยังเลยเสียงกลองดังสะลึงปันปะลึงเนาะ
กินเหล้าบักไร
เราก็พ่อดูแนวส่วนสู่แนวเลย
โอ้ยประมาณเหล้า40 คนสมัย
เสียงกลองก็พ่อกลอง
คนก็กินเหล้า40ดีจ้ะฮะอ้าวไปนอนหรือเปล่า กินได้คักเลยเนี่ย ไปกินมาได้เหล้า40ไปคิว
ครับ
เคยไปรู้ยินเนี่ยเขาหักน้ำข้อน้ำมือของมันโอ้ยใจเลยเลย เจ้าพูดละเคืองละเคือง
รถผมเห็นจบผมใช่รถผมไล่เรื่องนี้
ไปย่างกันมูเจ้าของ
อื ม
ได้แล้วพี่น้อง ถ้าได้แล้วจั่งใส่
มือนั้นเมาห่างไปกิน อยู่โรงงานเราไปดึก ไปเอาเตรียมขวดเหล้าเป่าเนาะเอาอย่างง่าย
เออเจ้าข้างเลยสิ
ไปจับขวดเหล้าไปดึกกิน ดึกไปจับทางดากมันดึกมันอยู่ในขวดมันเหลือมันหาดข้อเสียมันเหลือคิวอยู่บน
อาบเอา ครับพี่น้องเอ้า มากินข้าวเด้อบัดนี้
จ้ะพี่น้องโอ้ยเป็นตาแซ่บส่วนทุนแนวเลยพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อจ้า จ้าแนวกินก็แล้วแล้วจ้าบัด
เดี๋ยวเด้อครับบาดนี้ แม่มุ้ยว่าสิกินลาบเลียดเด้เพิ่นบ่กินที่ลาบสุกเพิ่นนั่นว่า
ครับ ปล่อย
อีหลาสว่างนี่ก็ขายของอยู่พุ่นสว่างนี่ก็
ตัวอะไร ไอ้ไรครับบอกใช่
โอ้ยไร
พี่ไล่พี่ไล่
ไรไรมาเด้อลูกหลานเอ้ยมากินข้าวกินน้ำน้ำพอสุกแม่มุ้ยเฮาเด้อ
นั่นเลย ต้องบอกใช่พร้อมดิ
เธอใช่ ว่า
นี่ล่ะอยู่ไกลหัวทางบ่เป็นตาอยู่
ของเฮาถิ่นฐานมันเกิดนี่แหละครับพอดีไปพ่อไปตบเพิ่นครับ พ่อสุกแม่มุ้ย
เข้าแล้วล่ะอะไรกินรถ
นี่หยังกะ อยู่กับกินน้ำกันอยู่นี่ก็ถือว่าเป็นพี่เป็นน้องกันเด้อครับ
อันนี้รส จืดรสจืดๆเด้อ
เขาก็เอิ้นทุกคนนะครับ FC ของทุกคนว่ามากินข้าวกินน้ำเด้อครับ
แม่เจ้าเลี้ยงมานั่งบ่เนี่ย
ครับ บ่ว่าผู้นั้นผู้นี้หรอกครับ
บ่ได้กินนำหมู่เด้นั่งเลยเอาเลยเบิ่ง
ไปเนี่ย
เอา พ่อสุก
กินไปทุนของเขา
คุยคำใหญ่ๆ
กินเลยจ้าบัด
เบาเด้อลืมน้ำยาอยู่ครับใส่น้ำยาจักเป๊กนึงก่อนเนาะสิกินข้าวกินน้ำมา
เขาคือกินดูเถอะแม่สุ
<chuckles> เอาเลยกินเลย
เขาคือกินดูเถอะ
กินตัว
กินดูก็อิ่มดูเลย
กินดูอิ่มดูกินผู้ใหญ่ๆเนาะพ่อใหญ่สุกเนาะ พ่อใหญ่สุกหลังผู้น้อยอยู่
น้องจอยจ้ะ
เออ
เราบ่ช่วยเราอ้วนก็ผมบุญ
สุดใจ
มาบัวเกี่ยมแล้วมันจะเบิ่งเกี่ยมเจ้านะ
พ่อใหญ่ พ่อใหญ่เจ้าอย่าไปจั่งซั้นดิ
โอ้
อย่าไปให้สุดใจอย่าไปนำพ่อบ่เห็นสุดใจ
นี่ครับ
ย้อนกลับขึ้นมาเด้อยายสุก เดี๋ยว
ฮะ
นี่ย้อนมาทางนี้เรา
อ๋อ
น้ำยาน้ำยา
หอย
เอาลุยเลยครับลุยเลย นี่ครับ
นี่ล่ะบ้านเฮาก็กินจังซี่ล่ะครับมื้อนี้ก็จักสิกินข้าวอิ่มบ่ทันอิ่มดอกก็เจ้าลงไปเต็มกูแล้วบัดนี้ ถึงสินอนลงไฟก็ทอกัน
อันนี้ลาบสุกจ้ะอันนี้ก้อยดิบจ้ะ
มา ใส่เข้าไปครับผมก่อนกินข้าวกินน้ำเด้อครับอย่าเว้าอย่าว่ากันเด้อครับธรรมดาเขาเจ้าก็เอาอยู่ซี่ล่ะบ่ว่านั่นครับ แม่มุ้ยพาถุงเหล้าล้มอยู่ไสแน่บ่ถุงน้ำยาเพิ่นน่ะ <laughs> จักว่าดนตรีหยังคักกระดอกกระเดียเว้ย
กินเป็นตาแซ่บแน่พอสุกลูกเบิ่งอยู่ทางพู้นกรุงเทพพู้น
เอ้ย ลาบงัวเด้อพี่น้องเปีย
ทำยังไงก็
กินคำใหญ่ๆ
เปีย
<chuckles>
แดงไหมเหี่ยวบ่
อุ้ยมันใส่กระคัก
สาวก็เบิ่งอยู่พุ่นละ
จ้ะ
เขาเบิ่งซุมื้อเขาถามนี่
นี่ครับพี่น้องมาเด้อยิงของลาบงัวเฮา
ยามลูกคิดฮอดพ่อคิดฮอดแม่เขาก็สิได้เบิ่ง
นี่ล่ะขนาดอาหารลาบงัวลาบก้อยข้าวใส่นี่ คันบ่มีผักกันนี่เขาเจ้าบ่เข้านี่สิ
แม่นพอ ผัก
ต้องล้างเลือด
ผักคุณเลิศ
มันจะผักอย่างเดียวมันจะผักไรสารอย่างเดียวมั้ง
ขอบคุณครับหอมห่วย
เออผักปลอดสารจ้ะ
ผักปลอดสารพิษ
บ่เคยได้ใส่ปุ๋ยจักเทื่อ
อยู่ไสล่ะ
นั่นเด้
อยู่ข้าง
หาเฮียนติ
โอ่ง
เห็นไหม
ต้นไม้หูทั้งเจ้าห้องคนนั่น
ของแม่สุก เอาอยู่นั่นบวงดิอยู่นั่น โอ้อัน FC บันหัวเฮามาให้บัดใดอ่ะ
แต่ว่าเราสิวางไดบ่ได้ถามชื่อเลาจักเที่ย
แม่เนี่ย
อันผักอัน
<coughs> แม่น <coughs>
ผักไอ้เลิศนี่เพิ่นเอามาให้ปลูก
เราเป็นคนมาหันได้อายุหลายดอก ดีดีคนกินอ้วนดอก มันนั่นขี่รถจะทำให้ตำกันยังไปซื้อเจ้าของล่ะ
<chuckles>
บ้านเขาจะเป็นผู้ใดนะเป็นผู้ใดที่สุด
ครับ
จาก
คือยังลูกพอเสียมพอหยังเฮานี่ล่ะ
แล้วเนาะ
บ่หน่อยเห็นบ่
เออ แม่นอยู่
เราใส่ถุงปุ๋ยมาให้บัดนี้ปลูกไว้ติดบักไปเลยไหม
เลาอยู่นี่ติเดะ
ไปพอใต้ติ
เออ คือจั่งอั่นลูกพ่อใหญ่โคลิเซียมแหมจักว่าแม่นรึบ่แม่น
ตุยมั้ง
มันตุยติ
นะเราอยู่ดอนตุ่ม
ตุยบักตุย
เนื้อบักตุยบักตุย
บ่ทันได้เมียเดะแม่นบ่
มันมีเดี๋ยวมาได้เมียเลยล่ะ
เออนั่นล่ะ
ตุยแล้วตุย
ไอ้รับป่วยเลย
ติ
ไอ้ตรงป่วย
ตุย
โอ้โต้งอั่น
เอาลงสี
โอ้เลาไปหยัง
โรคเก่าโรคหนังแข็ง
กินคำหน่อยข้างหลายกินข้าวกินน้ำกินคำใหญ่ๆ กินหมดคาบแล้วก็สอบนะ ต้องถือว่าถือใจถ้ากินข้าวกินน้ำไหม
เอ้ยก็ส่ำพ่อใหญ่พามเท่านั้นล่ะเนาะ <laughs> ก็เป็นพ่อใหญ่พามเท่านั้นล่ะ <laughs>
อืม
โอ้แกขึ้นแกนั่นเมียบ้าน
แกไปหลายขั้นเลยแกกัน
ไม่แกหนี
บ่เพิ่นมาเช่าเต็นท์ติ
กูเขาไปทางเขาเต็มมาขึ้นมา
บ่แม่น
แต่ละบ้านเอาเต็มมาขึ้น
ว่าลงไปแล้วบ่เห็นคนบ่ ก็เลยกลับเลย
เพิ่นนั่น
ร้านค้า
เพิ่นเช่าเต็นท์ไป บ้านงานติ
อืม
ก็มาเช่าเต็นท์อยู่กู่รึอยู่บ้านเราจั่งซี้นะ
ว่าไงแล้วก็ได้
เต็มกู้เลยต้องไปมั้งครับ
เต็มแล้ว
มันขายของเต็ม
โอ้ยตัวไรมั้งเนาะ
เดี๋ยวตั้งตั้งเทลากมา
บังไฟมีสองบังติ
เอาคือว่าจั่งซั้นเดี๋ยวนี้
หลายอยู่ดิเขาว่าเขาจะมาจุดหลายบาง
ยินพยาบาลมาเนาะบ้าน
บ้าน
ว่าคือ
อยู่บ่ายโมงสินะ
หลายก็หน่อยเขาเกิดไม่จุดที่เขามีของไฟหลายเขา
อืม
อยู่ดอนดูซิตี้นี่มี3บัง
เด้อ
นั่น บังละ1,800
เขา
โอ้1,800มาบังหน่อยปานไหนดิ เป็นนี่แพ้ฟ้ารู้มันแล้วปวดหมดเลยดิ
เอาก็สิส่ำเราซื้อว่า
ไม่
เนี่ยจำนั่นละ
ใหญ่กว่านั้นนิด
ฉันอยู่อ่ะ
3 นิ้วครึ่ง
เอา 1,500 เอา
2 นิ้วครึ่ง
ของบ้านเราเท่าใดตอนเราซื้อเท่าใดเกาะ
1,300
1,300
ติอ้าวแม่นว่า 2,000กว่าแม่นอยู่
ยังข้าวข้อเนาะ
ลืมคาว
ไหลหรือไม่ตัวใหญ่ไหม มันไหลไหม
<coughs> โอ้มื้อนี้ก็ขอบคุณพอสุขเด้อครับหรือว่าแม่หมุยเฮา
เอาคนเดียวกันละกัน
ต่างคนต่าง ไปเต้นไปรำกันเมื่อวานนี่ก็บ่ทันเห็นกันคักปานใด มันก็บ่แม่นแต่บ้านเฮาบ้านเดียวเนาะ มันตำบลบ่มันตำบลน้อยๆเฮาก็ได้
มันหลายคนมันหลายคนมันหลายมันเลยหลงกัน
ไปมาก็จักหน้าไผมันหน้าไผหน้ามืดตาลายไปแล้วบาดนี้ ก็บ่เห็นกันแล้วครับบัดนี้ก็ได้
เขาไปหาอะไรเขาไปกิน
<laughs>
เอากินนะเดี๋ยวพูดกิน
อันนี้ก็ จึงตรวจสอบกันยังเกินเฮาสิไปไสมาไสก็จึงบอกกันอีกทีนึงเด้อครับแม่มุ้ยหรือว่าพอสุขหรือว่าสุขใจหรือว่า FC เฮาทุกผู้ทุกคนนะครับก็ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญนะครับไปไสมาไสก็ บ่อยากให้มีภัยอันตรายแก่พี่น้องเด้อครับสำหรับมื้อนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่น้องเด้อครับสวัสดีครับ
เอาไปไหมลูก
สวัสดีค่ะ